การปฏิบัติตัวหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า คำแนะนำระหว่างนั่งรอสังเกตอาการ สามสิบ นาที หนึ่ง ขอให้ท่านนั่งพักผ่อนคลาย และเชื่อมั่นในการดูแลความปลอดภัยของทีมบุคลากร สอง นั่งพักคอยอยู่กับที่ ในจุดที่เจ้าหน้าที่แจ้งเท่านั้น เพื่อง่ายในการดูแล สังเกตอาการ และช่วยเหลือแก้ไข หากเกิดภาวะฉุกเฉิน สาม สังเกตอาการตนเอง หากมีอาการผิดปกติ หรือไม่แน่ใจว่าเป็นอาการผิดปกติหรือไม่ ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที สี่ เมื่อครบ สามสิบ นาที ให้เดินไปจุดวัดความดัน และจุดตรวจสอบก่อนกลับ พร้อมรับเอกสารเช่น ใบนัดการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง หรือใบเอกสารรับรองการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบสองเข็ม สำคัญมาก ขอให้อ่าน ตรวจสอบความถูกต้องก่อนรับเอกสาร ได้แก่ ชื่อ สกุล เพศ วันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีที่ได้รับวัคซีน เพราะท่านอาจต้องใช้ประกอบการเดินทางหรือประกอบการทำงาน คำแนะนำเมื่อกลับบ้าน หนึ่ง ดูแลตนเองเบื้องต้น หากเกิดอาการข้างเคียงจากวัคซีนโควิด สิบเก้า อาการข้างเคียงที่ไม่รุนแรงที่พบบ่อยได้แก่ ปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีด หรือต่อมใต้วงแขนข้างที่ฉีด ไข้ อ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดตามข้อ ปวดศีรษะ ง่วงซึม อาการแพ้เล็กน้อย ได้แก่ ผื่นคัน ดูแลตนเองโดยทานยาแก้ปวดลดไข้พาราเซตามอลได้ สามารถประคบด้วยเจลเย็นหรือผ้าชุบน้ำเย็น งดใช้แขนข้างที่ปวด หนึ่งถึงสอง วัน หากง่วงซึม ควรระมัดระวังการขับขี่หรือใช้เครื่องจักรกล ถ้ามีผื่นคัน สามารถทานยาแก้แพ้คลอเฟนิรามีนได้ อาการข้างเคียงหรืออาการแพ้ที่ไม่รุนแรงเหล่านี้หายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง วัน สอง สังเกตอาการข้างเคียงที่รุนแรงหรืออาการแพ้ที่รุนแรงได้แก่ ผื่นคัน ผื่นแดงทั่วตัว หน้าบวม คอบวม ใจสั่น แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ปวดท้อง อาเจียน ไข้สูง มีจุดเลือดออกจำนวนมาก ปากเบี้ยว กล้ามเนื้ออ่อนแรง ชัก ความดันโลหิตตก หอบเหนื่อย หมดสติ อาการข้างเคียงที่รุนแรงหรืออาการแพ้ที่รุนแรงเกิดน้อยมาก หนึ่งถึงห้า คนต่อ หนึ่งล้านคน และส่วนใหญ่มักเกิดภายใน สามสิบ นาทีระหว่างที่ท่านนั่งพักสังเกตอาการนี้ หากมีอาการรุนแรงเหล่านี้ควรรีบติดต่อสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า เพื่อมาโรงพยาบาลทันที สาม ตอบข้อมูลไลน์หมอพร้อมว่าท่านมีอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนหรือไม่ หนึ่งวัน เจ็ดวัน และ สามสิบ วันหลังฉีดวัคซีน สี่ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์หรือเหล้าหลังฉีดวัคซีนนานอย่างน้อย สาม วัน หก ห้ามออกกำลังกายหนัก โดยเฉพาะการใช้แขนที่ต้องผลัก ดัน ดึง กระชาก หลังฉีดวัคซีนนานอย่างน้อย สาม วัน เจ็ด งดฉีดวัคซีนตัวอื่นภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ หลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หากจำเป็นควรปรึกษาแพทย์ แปด งดบริจาคเลือด กรณีฉีด Sinovac ให้เว้น หนึ่ง สัปดาห์ กรณีฉีด Astrazeneca หรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันให้เว้น สี่ สัปดาห์ กรณีมีอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนขอให้หายดีแล้วเว้น สอง สัปดาห์ เก้า จำวันนัดฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วไปฉีดตามเวลา หากจำเป็นทำให้ฉีดเข็มที่สองตามนัดเดิมไม่ได้จากสาเหตุต่างๆ เช่น ไม่สบาย มีธุระสำคัญ ควรเลื่อนเวลาออกไปไม่ใช่เลื่อนเข้ามา เพราะการเลื่อนห่างออกจะดีกว่า จะเกิดภูมิต้านทานได้ดีกว่า สิบ เมื่อฉีดวัคซีนครบสองเข็ม ท่านจะได้รับเอกสารรับรองการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบสองเข็ม ท่านสามารถบันทึกเก็บไว้ใช้ประกอบการเดินทางข้ามจังหวัดหรือทำงานได้ สิบเอ็ด ถ้าหลังฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้ว ท่านป่วยเป็นโควิด สิบเก้า เมื่อหายป่วยจากโควิด สิบเก้า ท่านจะมีภูมิต้านทานตามธรรมชาติอยู่นาน สามถึงแปด เดือน จึงควรเลื่อนฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปนาน สาม เดือน สิบสอง หากท่านมีอาการผิดปกติหรือสงสัยใดๆหลังฉีดวัคซีน โทรปรึกษาเภสัชกรโรงพยาบาลอุดรธานี ศูนย์ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สาม สอง สาม ห้า หรือ สาม สอง สี่ ศูนย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือต่อ สาม แปด หนึ่ง แปด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง สายด่วนโควิด โรงพยาบาลอุดรธานี ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สาม แปด แปด สอง สี่